สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมการเล่นกลางแจ้งวันนี้นะคะ เราจะมาทำ กิจกรรมกระโดด ข้ามสิ่งกีดขวางกันค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เอาของที่อยู่ในบ้าน มาวางเป็นสิ่งกีดขวาง เดี๋ยววางแบบไหนเราจะไปดูตัวอย่างกันนะคะ แต่ดูวิธีการกระโดดก่อน เวลาที่นักเรียนกระโดด ให้เท้าทั้งสองข้างลงพื้นพร้อมกัน ดูตัวอย่างนะคะ แบบนี้ค่ะ ดูนะคะ เท้าทั้งสองข้างต้องลงพื้นพร้อมกันนะ แบบนี้ถูกต้องค่ะ แต่แบบนี้ผิด แบบนี้ผิดค่ะ ตัวอย่างที่ถูกต้องเป็นแบบไหนไปดูกันนะคะ
มาวิ่งกับเดี๋ยวเดียวลับตาเราไป มาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจโค้งกลับกลับกลับมาวิ่งเร็วรีบดูสิหายไป มาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจโค้งกลับกลับกลับ